วันนี้เราจะตำส้มค่ะ ไปโรงเรียนเด็กๆวันนี้เด็กๆลอยกระทงอยากกินตำส้ม เดี๋ยวเราเอาปูใส่ก่อน มีปูไทยปูปลาร้า แล้วก็ไข่เค็ม แซ่บๆเลยค่ะ แกะปู แล้วก็พริกค่ะพริกเรา ปั่นไว้ ก็นี่น้ำเชื่อม ก็น้ำมะขามเปียก มะนาว มะนาวก็ที่สวนเราเองค่ะมะละกอก็ที่สวนเรา ของสดใหม่ อร่อยแน่ๆค่ะเด็กๆวันนี้ โอ้กลิ่นมะนาวหอมมากเลยค่ะเราใส่เปลือกลงไปด้วย จะได้กลิ่นของมะนาว ก็ น้ำปลาร้าค่ะ วันนี้เราใช้น้ำปลาร้าสำเร็จรูปเลย อืมหอมมะนาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาคลุกใส่กับกระมัง เพราะเราทำส่วนเยอะค่ะ ตำครกต่อครกไม่ได้ ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศสีดา มะเขือเทศลูกเล็กลูกใหญ่ วันนี้ตำส้มค่ะ อุ้ย จะลื่นหน่อย อืม แซ่บแซ่บแซ่บ นี่มะละกอ เราหั่นไว้ แบบนี้เลยค่ะ มะละกอก็สด แบบนี้จะไม่เละค่ะจะอยู่ได้นาน เราเหมือนทำแบบยำค่ะนี่ค่ะ สีสัน น่ากินมาก อันนี้ปูปลาร้าค่ะ